ดินที่ดีที่เราพูดกันไปครั้งที่แล้ว มีอินทรีย์วัตถุสูง แล้วที่บอกว่ามีธาตุอาหารพืชที่เพียงพอ มันยังไงกันนะ
ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าธาตุอาหารพืชแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มธาตุอาหารหลัก 2. ธาตุอาหารรอง 3. ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารหลักได้แก่ 1. ไนโตรเจน เป็นส่วนที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช ทั้งยังเป็นอาหารหลักของพืช ช่วยทำให้พืชใบเขียวตั้งตัวได้ โดยไนโตรเจนยังเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์พืช และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโปรตีน ไนโตรเจนยังมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างอาหาร และสร้างพลังงานให้กับพืชอีกด้วยนะ 2. ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสมีส่วนสำคัญที่ช่วยในการสังเคราะห์แสง มีส่วนช่วยในการผลิตแป้งและน้ำตาล ฟอสฟอรัสมีส่วนช่วยในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานทางเคมีในพืช ช่วยผลิตอาหาร มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต กระตุ้นการออกดอก และการเจริญเติบโตของราก 3. โพแทสเซียม โพแทสเซียมจะมีอยู่ในดินชั้นล่าง จะถูกดูดซึมโดยรากพืช มีส่วนช่วยในการสร้างโปรตีน ทำให้ผลมีคุณภาพ ลดโรคพืช โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดิน วัตถุอินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์
ธาตุอาหารรองประกอบไปด้วย 3 ธาตุคือ 1. แคลเซียม ช่วยในการแบ่งเซลล์ ผสมเกสร การงอกของเมล็ด มีส่วนสำคัญต่อโครงสร้างของเซลล์พืช ช่วยในการลำเลียงอาหาร แคลเซียมยังช่วยในการปรับสมดุลทั้งกรดและด่างของพืช 2. แมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ ช่วยในการสังเคราะห์กรดอะมิโน วิตามิน ไขมัน และน้ำตาล ช่วยในการสังเคราะห์แสง นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช 3. กำมะถัน เป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโน วิตามินและโปรตีน ช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของรากและเมล็ดพืช ทำให้พืชแข็งแรงและทนต่อความเย็น
ธาตุอาหารเสริมแบ่งออกเป็น 8 ธาตุ ดังต่อไปนี้ 1. โบรอน ช่วยในการสร้างสารอาหารและควบคุมสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ ช่วยในการออกดอกผสมเกสร ช่วยในการติดผล และย้ายน้ำตาลมาสู่ผล 2. ทองแดง ช่วยในการเจริญเติบโตของระบบสืบพันธุ์พืช ช่วยในการเผาผลาญอาหารของรากพืช และเป็นประโยชน์ต่อการใช้โปรตีนของพืช การสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ 3. คลอรีน พบในดิน ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารสำหรับพืช มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับฮอร์โมนพืช 4. เหล็ก จำเป็นต่อการสร้างคลอโรฟิลล์ การสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และสังเคราะห์แสง 5. แมงกานีส ช่วยในการทำงานของเอนไซม์ มีส่วนประกอบของคาร์บอนไดออกไซด์และการย่อยไนโตรเจน 6. โมลิบดีนัม ช่วยในการดึงไนโตรเจนมาใช้งานและช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนพบธาตุชนิดนี้ในดิน 7. สังกะสี ช่วยสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซิน คลอโรฟิลล์และแป้ง ควบคุมการย่อยน้ำตาลของพืช เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของเอนไซม์ที่มีส่วนในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช และจำเป็นต่อการเปลี่ยนสภาพของคาร์โบไฮเดรต 8. นิกเกิล เป็นธาตุอาหารที่สำคัญต่อเอนไซม์ ทำหน้าที่ปลดปล่อยไนโตรเจนให้อยู่ในรูปที่จะนำไปใช้ได้ และช่วยในกระบวนการงอกของเมล็ดอีกด้วยนะ
โอ้โห เยอะมากเลยอะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า จำได้ไม่หมดแล้วมั้ง
นั่นสิ กลับไปพักผ่อนกันดีกว่าปะปะปะ บายบาย เจอกันใหม่นะแฟรงค์เจอกันใหม่นะเจ๊ก
เอาไว้เจอกันใหม่นะเจ๊ จูน โอเคนะ